YouTube Creator Academy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนที่ สามสิบสี่ หัวข้อ เปิดใช้งานองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรของคุณบน YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตะลุยข้อสอบ YouTube กันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้จะมี playlist สอน How to Pro พี ซี Series Facebook Series จัดเต็มนะครับ Line Official Account Series เกือบ เก้าสิบ ตอน YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ไปทำข้อสอบกันดีกว่านะครับ ซึ่งบทนี้จะได้รับใบจบหลักสูตรด้วยนะจ๊ะ ก็ข้อสอบค่อนข้างไม่ยากครับ ง่าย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 อยู่นะจ๊ะ โอเค มาดูบทที่หนึ่งกันดีกว่าครับ ก็คือเป็นนะครับวิธีการปลดปล่อยพลังในการเล่าเรื่องนะครับ หรือ telling story นั่นเองนะจ๊ะ ก็นะครับมีคลิปตัวอย่างแล้วก็มีข้อมูลแนะนำนะครับว่าเราจะสร้างเรื่องราวยังไงนะครับ ให้มีประโยชน์แล้วก็ระดมทุนในการสร้างการกุศลนั่นเองนะครับ โอเค มาดูบทที่สองกันดีกว่านะครับ ก็จะมีคลิปตัวอย่างนะครับ วิธีการสร้างนะครับ คลิปยังไงนะครับนะครับ การนำรายได้ไปใช้ยังไงบ้างนะครับ การวิธีสมัครนะครับ ช่องการกุศลนั่นเองต่างๆมากมายเลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็วิธีการทำช่องเราให้โดดเด่นนะครับ ยังไงบ้างนะฮะ ตามนี้เลย แล้วก็ทำนะครับพวกไอคอนรูปนะครับ แล้วก็วิธีการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ตามนี้นะจ๊ะ แล้วก็นะครับ วิธีการแชร์นะครับ การโพสต์นะครับ และวิธีการแบ่งปันนั่นเอง แล้วก็มีการทดสอบหลังบทเรียนนะจ๊ะ ตามนี้เลยครับผม โอเค ก็มาถึงช่วงสุดท้ายก็คือการทำข้อสอบก็ประมาณสักสิบกว่าข้อครับนะ เราก็จะได้จดหมายจดหลักสูตรนั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ